สวัสดีครับ พ้อกับคนพันเลาะครับ พอดีผ่านทางมา เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งปลาก่อน
วันนี้เฮามาตลาดปลา
ผ่านทางมา
ถุงละ 100 พุ่น
ถุงละ 100 เอาไปนึ่งเลยจ้ะ
เรียบร้อย
จ้า โอ้ย เรียบร้อย
แล้วก็สิถือมาได้
ถือเมือ
ถุงค่ะ มีถุงอัดน้ำแข็งให้ได้เด้อค่ะ ใส่ถุงหิ้วก็ได้
เอาตัวใหญ่หรือตัวน้อย เอาตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่เลย
เพราะว่าเฮาเอาไปนึ่ง
ตัวนั้น
อันนี้ก็ได้จ้ะ
จ้า
อุดหนุนเพิ่นเนาะ ข่อยคันสิอุดหนุนทุร้านนี่ก็ย่านไปอยู่มาบ่ได้
ก็มีหลายอย่าง มีปลาแห้ง ปลาส้ม
แม่น
มีปลาจ่อม
อันนี้ว่าสิได้ปลาเพี้ย อยากได้ปลาเพี้ย
โอ้ มันแล้วแต่มื้อแม่เลย จ้า บ่ได้ซุมื้อ
กินลาบกินก้อย
แล้วฝากเพิ่นไว้นี่ก่อน เอารอเบิ่งก่อน
เนาะ จ่ายเงินเพิ่นก่อน จักหน่อยเพิ่นเดินห้องลำบาก
เป็นร้านขายปลาครับ อยู่ข้างทาง อยู่ถนนเส้นสหัสขันธ์ไปคำม่วงครับ
ฝากไว้ก่อนนะ
โอ้ ได้ค่ะ
เดี๋ยวย่างรอเบิ่งก่อน
เบิ่งปลาอีกก่อน
ถ้าได้ปลาสดไปไว้กิน ได้มาแล้ว โอ้ ร้านนี้มีแต่โตใหญ่เลย
อันนี้
มีปลาสวาย ตัวใหญ่ สวาย ปลาหางแดง บ่มีปลาอีกำดิ
บ่มีจ้ะ
โอ้ เราสิหาปลาอีกำไปลาบ
ปลาเนื้ออ่อน นี่ตัวเดียวนี่
ตัวน้อย
ตัวน้อยหนึ่งตัวเดียว
เนื้ออ่อน 250 ค่ะ
โลหนึ่งบ่ครับ
แม่นจ้ะ
คือบ่มีปลาอีกำ เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อน
เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนว่าสิมาหาปลาอีกำไปลาบ หลายอยู่ ปลาหลายครับ เรียบร้อยก็มี ครับ เป็นปลาร้า ปลาแห้ง ปลาส้ม
ส้มหลายก็แซ่บ บ่ได้มาซื้อส้มห่อบ่ไปกิน
แจ่วบองมีครับ หลายรสชาติฝากไว้ หาเลาะหาปลาไปเฮ็ดกินครับ นี่มีสวาย ตองกาย
มาหน้านี่มันบ่ค่อยมีเนาะ บ่ค่อยมีปลา ปลากดค่ะ ปลาอีกำบ่มีติ
กำบ่มีค่ะ
หาปลาอีกำไปลาบ
เสียมาบ่ได้เลย บ่ได้ในสิ่งที่อยากเลย
ครับ ของขายหลายครับ ลองเบิ่งไป โอ้
เจ้า ตัวนี้เขาอยากได้อยู่
เอาไปเฮ็ดหยัง ตำใส่แจ่วผักอีขู่เลยขั่ว อ๋อ บ่มีจะหมดแล้ว อยู่นั่นก็มีแต่สวาย
สบายตัวเดียวผู้บกจงอยู่ ไปบ่
เออ นี่เลาะเบิ่ง
เอาแต่ซุปเปอร์แก้ว
แม่น
อันนี้ถุงเท่าไหร่เนี่ย
50 บาทค่ะนะ
เอาไปเฮ็ดหยัง จะเอาไปคั่วตำแจ่วติ
คั่วตำบักหุ่ง
ใส่ อันนั้นถุงใหญ่
น้อยค่ะ
กินบ่เบิด
กินบ่เบิดดอกถุงใหญ่ สิเป็นแนวใหม่ก่อน
มีหมด เอาถุงนี้ โอ้ เด็ก อันนี้เราสิตำใส่ผักกู
ผักอีตู่ ไปคั่ว
ซื้อมาแต่ลาว
ปลาที่เราต้องการก็บ่มีมื้อนะ
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้กิน
มันจะสวายใหญ่ๆ เลย ส่วนมากจะเป็นของแห้ง เป็นแจ่วบอง เป็นปลาส้มครับ นี่นะ ส้มก้อน
แต่ว่าร้าน
อ่อนปลาเนาะ ครับ ไว้แค่นี้แหละเนาะ ได้สองอย่าง <laughs> จอดครับ
แซ่บ
ครับ ผู้ใดแวะมาก็ผ่านทางมาจอดได้ครับ